เสริมเสริมสวยก่อน
กลับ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  โอ้ใส่กางเกง Free Fire ด้วย
นะ อ่ะโอ้โหมีทุกเกมเลยเหรอ
โอ้โห โอ้ย
ส่งมาให้หมดช่องทางติดต่อมาส่งมาส่งมาเดี๋ยวพี่ไปติดตามให้
นี่ นี่
เราเป็นคนดังเราเป็นคนดัง
นี่ก็โดนแล้วเนี่ย เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวต่อยเลย ไปไหน อยาอยาอยาจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน เห็นนะ
อืมใจเย็นใจเย็น
อยา คนบ้าจะดูไหม ไม่ดูคลิปมึงหรอกไอ้สัตว์ ว้ายมึงไม่ต้องมาแล้วก็ ตัดเดี๋ยวช็อต
อย่ามาจับหนูนะงั้น
ไม่อยากดูคลิปมันน่าเบื่อจะตาย มาแล้วแล้วดิ ไอ้สัตว์
แต่ละแม่ ไอ้อัดหรือยังอยากเป็นคนดังเนี่ยอัดหรือยังเนี่ย
เฮ้ย ว้าว ตัวใหญ่จังเลยอ่ะเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
โอ้ ตัวใหญ่อ่ะ
อืม
กูขี้เกียจกูขี้เกียจกดไอ้ดอก
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับอย่าทะเลาะกันครับ เออใจเย็นเฮ้ยคนดังเราเป็นดาราทำทำดีๆเราเป็นดาราเฮ้ยอะไร
เหรอ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นนะคะ
ไม่ใช่มา มามามาเอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไงวะอ้าวพี่เราพี่ได้แล้ว อ้าว โอ้ลงไปได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เออนี่นี่วิธีเห็นเปล่าเห็นเปล่า
ว้า
เหมือนเคยเจอกันวะตะโกนอะไรกันขนาดนั้นน่ะน้องใจเย็น
เดี๋ยว มันจะกระโดดชี้ชี้ชี้อะไรอ่ะ ไม่กดครับไม่กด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  เฮ้ย ว้าว ป๊าป๊าตัวสูงมากเลย โอ้โอ้อะ อะ เฮ้ย มันตัวสูงมันมันแล้วมันเข้ามาได้ไงอะ วัยรุ่นบ้าสิ กูจะละเมอแม่ไปปิดไมค์หมอน่าดีกว่าแม่งรำคาญเสียงมาที่หาย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันน่า เอ้ย เปิดไหมก่อน เปิดไหม โอ้ยโดนด่าเฮ้ย แม่งเงียบกริบเลย เดี๋ยวเตะไว้ร่วงเลยมึงอยากโดนสักตีกูใช่ไหม ให้น้องกูจัด ให้น้องกูจัดการก็แล้วกันอีสัตว์